เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
และช่วงนี้ค่ะเราก็จะไปติดตามกันกับความเคลื่อนไหวอีกฝากฝั่งหนึ่งนะคะเพราะว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาค่ะทางพรรคเพื่อไทยนั้นได้มีการประชุมกันนะคะเพื่อที่จะเลือกผู้นำในการอภิปรายไม่ไว้วางใจรวมไปถึงประเด็นจุดยืนทางการเมืองในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะซึ่งเรื่องนี้เราจะไปสอบถามความคืบหน้ากันกับทางคุณปลอดประสพสุรัสวดีรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งตอนนี้อยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณปลอดประสพคะ
สวัสดีครับคุณบุรดมครับ
ค่ะความเคลื่อนไหวในการประชุมวันนี้เนี่ยนะคะเกิดอะไรขึ้นคะถึงได้ทำให้ยังไม่มีการเลือกตัวผู้ที่จะเป็นผู้นำในการอภิปรายคะ
คือวันนี้ก็แม้ว่าจะเป็นการประชุมสสตามปกติของเรานะฮะแต่ว่าก็เป็นการประชุมกึ่งภายในนิดหน่อยนะฮะ
ค่ะ อืม
เป็นการหารือวิเคราะห์สถานการณ์มากกว่าการที่จะตัดสินใจ อย่างหนึ่งอย่างใดนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ รัฐธรรมนูญหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ สำหรับการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ย เราอยากจะรอให้เรื่องรัฐธรรมนูญมันชัดเจนก่อนนะเพราะว่ามันพัวพันกันหลายเรื่องนะฮะพัวพันในเรื่องของ
ค่ะ
การยุบสภาไม่ยุบสภาถูกไหม
อืม
คือถ้าเราไปยื่นเนี่ย การยุบสภามันก็ทำไม่ได้ นะฮะถ้าการยุบสภาก็ทำไม่ได้นะฮะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมีความเชื่อมต่อกับการแก้รัฐธรรมนูญหรือไม่ถ้าว่าการแก้รัฐธรรมนูญนั้นเกิด
อืม
ไม่สมประโยชน์ของรัฐบาลนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคประชาธิปัตย์ เพราะฉะนั้นเราก็เห็นว่ามันก็
ค่ะ
นะฮะพรุ่งนี้นะฮะเราก็จะรู้แล้วล่ะนะฮะว่า ความชัดเจนในเรื่องรัฐธรรมนูญเป็นอย่างไรนะฮะก็เลยรอเรื่อง ไว้วางใจเอาไว้ก่อนนะครับ
ค่ะหมายความว่าจะเปิดโอกาสให้เกิดการยุบสภาได้กับสถานการณ์ทางด้านการเมืองทั้งภายในภายนอกที่กำลังรุมเร้ารัฐบาลอยู่ในขณะนี้
ใช่ฮะใช่ฮะนะฮะเพราะเราก็อยากเห็นนะว่าในเมื่อมติการแก้รัฐธรรมนูญเป็นของรัฐบาลนะฮะแล้วก็
อืม ค่ะ
ประชาธิปัตย์เป็นเจ้าการนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่สำเร็จขึ้นมาเนี่ยนะครับในทางการเมืองเนี่ยการรับผิดชอบในหน้าตาจะเป็นยังไงนะฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะทีนี้คุณปลอดประสพคะก็น่าสงสัยอยู่อย่างหนึ่งเพราะว่าเนี่ยนะคะในตอนเช้าวันนี้เนี่ยนะคะที่เป็นข่าวกันออกมาก็คือสสในสังกัดของคุณมิ่งขวัญเอกออกมายืนยันแบบเป็นมั่นเป็นเหมาะเลยเนี่ยนะคะว่าวันนี้เนี่ยนะคะจะได้ตัวผู้นำในการอภิปรายแน่รวมไปถึงหัวข้อในการอภิปรายด้วยซ้ำมันเกิดอะไรกันขึ้นคะ
คือไม่มีอะไรแล้วฮะไม่มีอะไรเพราะว่าไอ้เรื่องเนื้อหาของการอภิปรายเนี่ยนะฮะเราเตรียมมานานพอสมควรแล้ว นะครับ สำหรับผู้นำอภิปรายเนี่ยตอนนี้คุณเฉลิมก็ปฏิเสธไปแล้วนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นคุณมิ่งขวัญมันก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรนะฮะประกาศวันไหนก็ประกาศได้นะฮะแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะฮะเพราะถ้าประกาศก็แปลว่าเราจะเริ่มแล้วก็ในเมื่อเรายังไม่เริ่มเราก็ยังไม่ประกาศอยากให้เป็นเรื่องก็เท่านั้นเองนะส่วนที่ว่าใครอยากเห็นอะไรเร็วอะไรช้าก็เป็นความรู้สึกของแต่ละคนนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม ค่ะ เมื่อเลื่อนกันออกไปแบบนี้เนี่ยนะคะชื่ออาจจะเปลี่ยนไหมคะจากคุณมิ่งขวัญเป็นคนอื่น
ก็ รออีกสัก2 อาทิตย์ก็รู้นะฮะอย่าเพิ่งให้ผม
ค่ะ ค่ะ
รีบตอบไปเลยแต่ว่าในพรรค
อืม
เพื่อไทย มีความสมานฉันท์นะครับ
อืม
มีความเห็นตรงกันนะครับในทุกประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะไม่มีเรื่องขัดแย้งอะไร
ค่ะแสดงว่า
นะฮะแล้วก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่หวือหวานะฮะขาวเป็นดำอะไรก็ไม่มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะแสดงว่าตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใช่ไหมคะ
เพียงแต่ว่า ยังไม่ถึงเวลาการประกาศนั่นเอง
แสดงว่าตอนนี้ก็ยังไม่แน่สำหรับชื่อคุณมิ่งขวัญใช่ไหมคะ
ไม่นะ ไม่แน่หรืออะไรนะฮะ
แสดงว่าชื่อของคุณมิ่งขวัญเองตอนนี้ก็ยังไม่แน่ใช่ไหมคะ
คำถาม อ๋อคือนี่ฮะมันไม่ใช่เรื่องแน่ไม่แน่นะเพียงแต่มันยังไม่ถึงเวลานะฮะที่จะทำเรื่องนี้นะครับเอาเรื่องอื่นไปก่อน
อืม อืม
แต่ว่าไม่มีอะไรหวือหวา
ค่ะอันนี้
ไม่มีอะไรที่จะสร้างความหวือหวาฮือฮาหรือความแตกแยกนะครับไม่มีครับ
ค่ะ ค่ะ คุณปลอดประสพคะเป็นการส่งสัญญาณมาจากคุณทักษิณอะไรหรือเปล่า
ไม่มีครับไม่มีครับวันนี้ท่านจะไม่ได้โทรเข้ามานะฮะไม่ได้ต่ออะไร
อืม อืม
กับพรรคมาสัก
ค่ะ ค่ะ
อาทิตย์หรือมั้งอาทิตย์2 อาทิตย์ไม่มีฮะไอ้ผมยืนยันอันนี้ไม่มี
ค่ะคือคุณทักษิณเองก็ยินดีแล้วก็พร้อมใจที่จะให้ทางตัวคุณมิ่งขวัญเป็นผู้นำในการอภิปรายใช่ไหมคะ
ก็ เท่าที่ทราบเนี่ยนะฮะก็ ผลัดกันบ้างนะฮะเมื่อคุณเฉลิม ทำไป2 ทีแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
ก็เป็นคนอื่นบ้างนะฮะคุณมิ่งขวัญมีความตั้งใจแน่วแน่นะฮะที่จะทำก็ดีสำหรับทุกคนดีสำหรับพรรคใช่ไหมฮะแต่มันไม่ใช่เวลาจะประกาศตอนนี้ที่ผมเรียนแล้วนะฮะเอาเรื่องรัฐธรรมนูญให้จบไปก่อนนะเพราะว่ารัฐธรรมนูญอย่างเดียวแล้วก็ปวดหัวพออยู่แล้วนะฮะเพราะว่า
อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
อะไรนะมั่วแล้วเกินนะฮะข่าวโน่นข่าวนี้ข่าวนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ในเรื่องของการเลือกตัวผู้นำการอภิปรายเนี่ยนะคะมันมีปัญหาตรงที่ว่าชื่อของผู้นำอภิปรายเนี่ยจะเป็นแคนดิเดตที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยหรือเปล่าก็เลยเป็นปัญหา
ไม่ใช่ปัญหามันเป็นเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญนะในกรณีที่เรายื่น
อืม
ไปไว้วางใจตัวนายกรัฐมนตรีคราวนี้เรายื่นนายกรัฐมนตรีนะฮะอีกคนหนึ่งแน่นอนนะที่จะเดี่ยว
ค่ะ อืม
หรือไม่เดี่ยวนั่นเองเพราะฉะนั้นในเมื่อเราเตรียมจะยื่นไปไว้วางใจตัวนายกรัฐมนตรีเราก็ต้องระบุชื่อคนไปเท่านั้นเองนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็คงจะชนะยาก นะฮะเพราะที่ผ่านมาก็พวกมากลากไปนะฮะตลอดเวลานะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นไรครับพูดให้อายกันไปข้างนะครับ
อืมค่ะและในวันนี้เนี่ยนะคะในประเด็นเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่ายังไงบ้างคะ
คือการแก้รัฐธรรมนูญนี่นะครับก็คือว่า ถึงวันนี้คือเราเนี่ย มีจุดยืนเดิมของเราอยู่ตลอดเวลาครับก็คือว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะต้องไปสู่เรื่องที่มันดีกว่าเดิมนะซึ่งไอ้ที่ดีกว่าเดิมเราก็บอกแล้วคือรัฐธรรมนูญปี
อืม
40 แต่ไม่ได้แปลว่าจะต้อง 40 เปี้ยใช่ไหมฮะ นี่ในเมื่อแก้แล้วเนี่ยนะฮะไม่ได้กลับไปสู่สิ่งที่มันเป็นประชาธิปไตยนี่ข้อหนึ่งข้อสองแก้แล้วเนี่ยนะครับประชาชนไม่ได้อะไรนะฮะเป็นการแก้เพื่อ กลุ่มการเมืองของรัฐบาลเท่านั้นอันที่สามก็คือว่า
อืม
งอแงตลอด นะฮะ
ค่ะ
แล้วเราก็เห็นว่าเมื่อเป็นอย่างนี้นะฮะเราก็ไม่ยุ่งเราก็ได้ประกาศไม่ยุ่งมานะเพราะฉะนั้นณวันนี้นะครับเราก็เลยปล่อยนะฮะยังยึดถือคำเดิมที่เราประกาศไว้กับประชาคมนะครับว่า เราไม่ยุ่งนะงั้นคุณก็ยุ่งของคุณไปเองเถอะนะครับ
อืม
จนกว่าเราจะเกิดความชัดเจนแล้วนะครับ เราถึงจะตัดสินใจซึ่งเรายังมีเวลาตัดสินใจอีกวันสองวันนะครับเราก็จะดูพรุ่งนี้มะรืนนี้นะฮะว่าหน้าตามันเป็นยังไงเพราะว่ามันมีอะไรที่มันผิดปกติอยู่หลายอย่างนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ทางพรรคจะไปประชุมไหมคะ
วันนี้ก็เหมือนกันฮะเราก็หารือกันเป็นการภายในนะฮะถกกันนะฮะว่าไอ้400 100 375 125 400 125อะไรมันดีอะไรมันเลวนะฮะแล้วที่มาที่ไปมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วเขาต่อรองกันยังไงอะไรเงี้ยนะฮะ
อืม ตกลงทางพรรคจะไปร่วมประชุมพรุ่งนี้ไหมคะ
แล้วเราก็เลยมอบให้วิปนะฮะ
คุณปลอดประสบคะ
คณะวิปนะฮะโดยแล้วก็ให้หัวหน้าวิปคือคุณวิทยาเนี่ยเป็นคนตัดสินใจนะครับ
ค่ะ
งานนะฮะคือที่สภานะครับว่าควรจะเป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นนะครับ
ค่ะคุณปลอดประสบคะพรุ่งนี้จะไปร่วมประชุมด้วยไหมคะ
ไม่ครับผมไม่ได้เข้าประชุมด้วยครับ
ทางพรร คนะคะทางพรรคจะไปประชุมไหมคะวันพรุ่งนี้
มองครับไปที่ครับไปที่ครับไปแน่นอนฮะ
ไปนะคะ ค่ะ
ไปแน่นอนนะฮะไปทุกคนไม่มีคนขาดด้วย
อืมอืม
ยกเว้นนะแต่ว่าจะมีใครไปปิดสภา
ค่ะ
นะฮะ
อืม
แต่ถึงไปปิดสภาเราก็จะไปอยู่ในที่ไกลเคียงขึ้นเราไปครับแน่นอน
ค่ะและจะร่วมโหวตด้วยไหมคะ
ฮะ กินเงินเดือนไม่ไปได้ไง
และจะร่วมโหวตด้วยไหมคะ
เรายังไม่รู้จะโหวตพรุ่งนี้หรือเปล่านะฮะพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะฮะ
อืม
เราจะร่วมขั้นต้นเนี่ยเราจะร่วมฟังนะฮะอันที่สองก็คือว่าพวกเราเองก็มีหลายคนนะครับที่ขอแปรยติไว้แล้วหลายคนก็รู้สึกไม่สบายใจนะครับวิธีการที่ทางวิปฝ่ายรัฐบาลแจ้งมานะครับเพราะว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อตอน ในกรรมาธิการเนี่ยนะครับการที่มีโหวตขึ้นมานะครับขณะที่มีการแปรยติไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับมันก็เป็นเรื่องตลกความจริงมันต้องรอนะให้คนที่เขาแปรยติเนี่ยเขาพูดซะก่อนนะนี่ ที่มัดมือชกอะนะฮะโหวตไปเรียบร้อยแล้วแล้วเป็นการโหวตแบบสองครั้ง
อืม
นะฮะคือโหวตแล้วเสมอกันประธานก็ต้องมาโหวตอีกยิ่งถ้าเป็นอย่างนี้นะมันยิ่งแปลกนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าตัวเองก็รู้อยู่นะฮะว่ามันมีคนข้องใจเยอะแล้วทำไมไปรวบรัดมัดมือชกคนอื่นนะครับ
อืม อืม
เรื่องพูดเฉพาะพรุ่งนี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่อง
ค่ะ
การแปรยติเนี่ยก็จะต้องพูดกันเป็นชั่วโมงอยู่แล้ว
อืม คือตอนนี้ทางพรรคเพื่อไทยเองยังไม่มีบทสรุปออกมาว่าจะเห็นด้วยกับสูตรไหนใช่ไหมคะ
อ๋อมีครับมีผลสรุปแน่นอนฮะหมายความว่าเรารู้ฮะว่าแต่ละสูตรเนี่ยที่มาที่ไปเป็นยังไงนะประโยชน์ต่อส่วนรวมเป็นยังไงประโยชน์ของใครเป็นยังไงแต่เรายังไม่ตัดสินใจทางหนึ่งทางใดนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่าเราก็ไม่อยากถูกคนลวงเข้าไปนะครับไปสนับสนุน
อืม
อะไรล่ะ ถ้าพูดกันแบบขี้โกพูดกันแบบขี้โกนะอย่าโกรธผมนะฮะมันเราไม่อยากไป
ค่ะ อืม
อะไรพายเรือให้โจรนั่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืมอืม
แต่คราวนี้นี่ไม่ได้ว่าอะไรรุนแรงนักนะฮะแต่ว่าพูดกันแบบอะไรอุปมาอุปไมย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราถูกหลอกเข้าไปในกระบวนการอย่างนี้หลายทีนะฮะมันไม่ได้อะไร
ค่ะ แล้ววันนี้พรรคเพื่อไทย
แต่ว่า ขอเรียนประชาชนให้ทราบว่าเราจะทำหน้าที่ของเราให้สมกับเงินเดือนที่ได้รับนะครับแล้วก็จะตัดสินใจให้ดีที่สุดนะฮะที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมกับเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประชาธิปไตยนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะสุดท้ายนะคะคุณปลอดประสพคะถามนิดนึงว่าวันนี้ในที่ประชุมมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสถานการณ์ที่ทางคุณพร้อมพงษ์ได้พูดเอาไว้ไหมว่ากำลังจะนำไปสู่การปฏิวัติ
คือเรื่องการปฏิวัติเนี่ยมันก็เป็นกระแสมาตลอดเวลานะครับ
อืม
แล้วก็เท่าที่เราสังเกตนะฮะก็คือว่าเมื่อไหร่พูดถึงเรื่องการปฏิวัติมันไม่มีนะฮะเมื่อไหร่บอกว่าไม่มีนั่นแหละจะเกิด <laughs> เวลามีข่าวปฏิวัติแปลว่าขู่
อืม
ซึ่งเข้าใจว่าข่าวตอนนี้ก็คือจะขู่เรื่องแก้รัฐธรรมนูญ นะขู่เรื่องเสื้อแดงขู่เรื่องเสื้อเหลืองขู่เรื่อง
อืม อืม
อะไรล่ะฮะ สันติอโศกขู่เรื่องเขมร
ค่ะ ค่ะ
ขู่เรื่องความล้มเหลวทางภาคใต้แล้วก็ว่าไปนะฮะ
ทางพรรคเพื่อไทยมองว่าอะไรคะว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เราเหรอฮะเราไม่สนใจฮะ
อืม
ปฏิวัตินะฮะ เราก็รู้ฮะปฏิวัติไปนะฮะ ประชาชนเขาก็ไม่รัก
อืม
นะฮะ มันก็ไม่ได้อะไรนะฮะตัวเองก็เสื่อมไปเองนะครับแล้วเราก็ค้านแน่นะฮะแล้วก็คงจะไม่ค้านแบบไปลบราฆ่าฟันเพราะเราไม่มีอาวุธ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
ยุทโธปกรณ์จะไปทำยังไงนะฮะ
อืมอืม
ถ้าไม่เข็ดก็เอาฮะเอาอีกตามสบาย
อืมค่ะเอาละค่ะขอบพระคุณมากนะคะคุณปลอดประสพคะ
ครับครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะที่มีกันออกมาจากทางด้านซีกฝั่งของทางพรรคเพื่อไทยนะคะซึ่งวันพรุ่งนี้ก็ยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าจะไปร่วมประชุมรัฐสภานะคะในการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่ายังไม่มีบทสรุปกันออกมาแล้วค่ะว่าจะนะคะตัดสินใจนะคะโหวตในการ รับหลักการในวาระที่2หรือไม่นะคะในประเด็นของการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้นะคะก็
เจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึก